ห้องที่จองไว้สร้างเสร็จ สร้างเสร็จก็ย้ายไปอยู่หาฤกษ์เข้าไปอยู่ ฮวงจุ้ยที่คอนโดนี้ดีมาก อยู่ไปประมาณสักสามเดือน ก็มีเงิน
อืม
ไปซื้อคอนโดอีกที่หนึ่งที่สุขุมวิท
ว้าว
<laughs> คอนโดที่สุขุมวิทอ่ารอระหว่างการสร้างก็ ก็ผ่อนไปเรื่อยๆ พอเขาสร้างเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่ได้คิดอยากจะไประหว่างซื้อที่คอนโดนั้นสร้างอยู่อ่ะ ก็ไปซื้อบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม
เป็นทาวน์เฮาส์ไปซื้อบ้านหลังนึงเป็นทาวน์เฮาส์ซึ่งอันเนี้ยตั้งใจดูฮวงจุ้ยเลย
ครับ
อ่าดูฮวงจุ้ยแบบอย่างดีเลยว่า ตรงนี้นะจะต้องมีแหล่งจ่ายพลังงาน
อืม
บ้านตรงนี้แหล่งจ่ายพลังงานตรงนี้นี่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 อ่า ไปอยู่บ้าน ในขณะที่ย้ายไปอยู่ทาวน์เฮาส์อ่า ก็ชีวิตก็ดีขึ้นเด้ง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 แบบ รายได้นะตอนนั้นก็คือ หนึ่งวันก็หกหลัก
อืม
กับการค้าขาย กับการค้าขายนะ